ไปล่องเรือที่ไอคอนสยามกัน
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะทีนี้เราไปดูสิ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นเจ็ดนะคะ เราจะมาดูวิว อ่า เราจะมาดูวิวของไอคอนสยามนะจ๊ะ ข้างบนนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย เนเน่เดินไปทางไหน เอ้ป้าออสก็มานะ ป้าจะหลงทางไหม เห็นเนเน่ในกระจกไหม เห็นเนเน่ในกระจกไหม
ป้าจะหลงทางไหมนี่มีปั๊มหมาที่สูงที่สุด
อ่า ป๊อปมาร์ท ข้างบนเลยเหรอขายข้างบนเลยเหรอ เขายังไม่ได้เปิดน้ำตก ตรงชั้นเจ็ดอ่ะ ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน คนเยอะมากเลยนะข้างบน อันนี้เป็นชั้นเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมาดู อ่ะพี่เน่ดู นี่ ข้างล่างก็จะเป็นเรือ ดูไม่ได้ มาเกาะดูได้ลูก นี่
หนูก็อยากเข้าไปข้างป้าออสอ่ะ
นี่ไง ไปเหยียบตรงนู้นไง
ถ่ายรูปให้แม่
นี่
ไม่ต้องปีนขึ้นไม่ต้องปีนขึ้น
ไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีน
อ่ะพี่เน่หันมาที่ลูก
นี่หันไป
มันมองไม่เห็นอะไรปะ
มองทะลุกระจกไง
นี่บรรยากาศสวยงามนะทุกคน ข้างล่างสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือตอนทุ่ม ทุ่มเท่าไหร่ทุ่มสี่สิบเหรอ ทุ่มสิบห้าเออ นั่น จ้าอยู่ เพราะว่าวิวอยู่กลางแดด พี่เน่คะ นี่
วางแล้ววางแล้วเลยนะวาง
วางแล้ว
อยู่ที่ไหนกัน
อยู่ไอคอนสยามค่ะชั้นเจ็ดมาดูวิวค่ะ สวยมาก
ไหนขอดูวิวข้างหลังหน่อย
เออ ไปไอคอนสยามครั้งแรกเหรอ สวย สวยมาก คนเยอะ คนเยอะ บรรยากาศดี ดูพี่นี่
ถ่ายป๊อปหมาด้วยถ่ายป๊อปหมาด้วย
อ้าว ข้างบนมีป๊อปมาร์ทด้วย
เดี๋ยวเราจะเข้าป๊อปหมากัน
เข้าไปทำไม
ไปเดินเล่น
ฮะ
ไปเดินเล่น
ป๊อปมาร์ทอะนะ โอ้ยไม่ไปหรอก
เผื่อเผื่อป้าเอาได้สักตัวสองตัวป๊อปหมา
<laughs> ป๊อปมาร์ทไทยนะคะ สวัสดีประเทศไทย
ดูได้มันมีอะไรประมาณ
คนมันเยอะ มันต้องต่อคิวเข้าอืม
คนมันเยอะครับไม่ต้องเข้าก็ได้ครับ
ใช่
ไปข้างล่างก่อน
ไปเราไปข้างในดีกว่าปะ ไปดูข้างในดีกว่า
มาตลกกัน
โอเค ไปดูข้างในกัน คืออะไรกระจกดำเขาเปิดไฟหรือเปล่ากลางคืน ไป ไปหาที่เย็นๆดีกว่าข้างในปะ ไป นี่บรรยากาศนะ คนเยอะมากเลย ใช่ไหมปะ ไปข้างในดีกว่าปะ
ไปหาลุงนาย
ลุงนายมาหรือยังโทรหาดิ ดูน้ำตกใช่ไหม น้ำตกอะไรคะ เอ๊
น้ำตก
นี่
แร่
คือน้ำตกสีสีอยู่ที่ไอคอนสยามนะจ๊ะ ชั้นหก ชั้นเจ็ดตกมาชั้นหกนะคะ มันก็จะสวยมาก ข้างล่างคนก็จะเยอะมาก นี่ทุกคน สวยไหมคะลูก สวยไหมคะ แล้ว นี่ดูสวยไหม
อะไรตก
ถึงยังถึงยัง อยากกินอะไร นี่เราลงมาถึงแล้ว อ่า นี่ สวยมากทุกคน ว้าวน้ำตกอยู่หมุนเป็น ไฟด้วยนะ ใช่เขาเล่นไฟ สวยกลางคืนจะสวยมากออส
ดูแล้วค่ะ
ว้าว
มันจะเป็นแบบ
นี่ มาดูหมาใหญ่ ไปยืนกับหมาใหญ่ไหมลูก หมาใหญ่ที่ไอคอนสยามจ้ะใหญ่มาก หมาใหญ่
มันเหมือนมีชีวิตเลยนะ
เออทำเหมือน
มันกระดิกหูได้อ่ะ
เขาทำเหมือนเนี่ยน่าจะลืมตาได้แหละ
ได้ต้องได้แหละกระดิกหูได้
จางไปดูสิ จางขามันหายใจอยู่นะ เนี่ยดูตัวเล็กไปเลย ไป มาแล้ว น้ำส้มมาหรือยังนี่มารอมารอก่อนใช่ไหม ไอติมไอติมปอสอย่ามาใกล้หลานเดี๋ยวจะได้กินไอติมกับหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้กันเลย
เออ
นั่งกินก็ได้เดี๋ยววันนี้นั่งอันนี้ก่อน
เอาวางบนนี้ป้าวางบนนี้มันจะไปนั่งทางนู้น นี่พี่เน่พี่เน่ได้กินน้ำอะไรคะ
เอาป้ากินด้วยป้ากินด้วย
ป้ากินด้วยป้ากินด้วยกินด้วยกัน นี่เดี๋ยวมารอขึ้นเรือตอนทุ่มทุ่มสิบห้าเหรอ
ทุ่มสิบห้า
ทุ่มสิบห้า
แต่ก็ต้องขึ้นก่อนนั่นแหละ
หกโมงสี่สิบห้าเดินไปแล้ว
อ่า โอเค
แค่นี้ก่อนก็ได้แล้ว
เอ๊มาถึงกันหมดแล้วใครมาบ้างคะใครมาบ้างลูก มีใครบ้างแนะนำหน่อย ไม่บอกไม่รู้จักเหรอ เนม เนเน่ เน่เน่ เน่เน่ เรามารอที่ท่าเรือที่สี่นะจ๊ะนี่หน้าไอคอนสยาม ว้าว ด้วยโชว์มานะทุกคนปีม้านะว้าวมาแล้ว นี่มีม้าด้วยพี่เน่ ว้าวนี่คนเยอะมาก อ้าวไปรอขึ้นเรือเรือนี้เหรอ ทำไมคนเยอะจัง
เขาก็ธรรมดา
โอ้โหคนมารอขึ้นเรือเหรอเนี่ย คนคนรอขึ้นเรือเยอะมาก อ้าว สติกเกอร์ก่อนก่อนขึ้นเรือ แจกอาวุธ
สติ๊กเกอร์คนละอันครับ สติ๊กเกอร์คนละอันครับ แปะเสื้อได้เลย
แปะเสื้อ
นี่เป็นนี่เป็นเบอร์โต๊ะครับ
เอามานี่
table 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 number
table เอามา
table number
เอาให้เรียงหน่อยจ้างแต่ให้มามาหน่อย
yes it's table number
table number
ตรงเสื้อครับ
ตรงไหนก็ได้
ในนี้ยังไม่แปะของในนี้เลย
เนเน่แปะยางป้าป้าน่ะป้าป้าเน็ตอ่ะ ป้าเน็ตไงเออ
โอเคครบ
table number
อ๋อ thank thank you
ไปข้าวด้วยเลย
โอเค thank you
ทุกอย่าง
Yes,
ไม่ไม่พูดพูดเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
ก็นี่ไงก็ให้ไปแล้วไงสามพัน
สามพันโอเคโอเคพอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว บัตรอยู่ไหนลูก
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
โอเคไปตอนนี้
ไหนตรงไหนลง
ไปรอเข้าแถวขึ้นเรือ ทางโน้นทางไหน ทางไหนปะ
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา
เดี๋ยวป้าไปถามให้ก่อนจุดนี้ก่อน
โอเค ไหนมีบัตรหรือยัง มี ticket ยัง นี่เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นนะเป็นบัตรต่างเด็กต่างด้าวนะ
ห้ามหายนะ
โอเคไหม
แหม
ขเมนะขเมไหม นี่ไงไปโน่นมาพี่วันนี้
ต่อจากลำนี้ครับ
นายทีนี้น้านายแล้วทีนี้ น้านายบอกน้านายสิลูก น้านายยังไงนะ โชว์เปิดการแสดงน้ำแล้วนะคะนี่ ที่หน้าไอคอนสยาม แหมปะโสปะออสถ่าย คนเยอะมากเลย คนไปแล้วหนึ่งลำเหลือลำเราด้วยใช่ไหมปะ ของเรา
ต่อจากลำนี้
เหลือหลายลำ
เหลือพิราชลำ
เหลือพิราชลำตระกูลพิราชลำรวมตระกูล เออ นี่นะคะคณะลูกทัวร์ คณะลูกทัวร์เนเน่ คณะลูกทัวร์ทัวร์เนเน่ใช่ไหมทัวร์เนเน่ใช่ไหมลูก
กุกกะ
เออตามเนเน่มาใช่ไหมคณะลูกทัวร์เนเน่ใช่ไหมลูก เออการคูดได้ค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกับทางเรือสักครู่ค่ะเอสามหก
อ่า
ท่านนะคะลูกค้าค่ะ
จะขึ้นไปอลังการนะคะอลังการครูซนะจ๊ะนี่เรือพี่เน่นะคะเดี๋ยวจะมีโชว์ปะ จะมีโชว์ปะ สวยมากเลยพี่พี่สวยมาก พี่พี่เน่กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วจ้ะ พี่เน่กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วนะจ๊ะทุกคนสวยมาก ว้าว ไปให้ไปสามไปอ่ะไป
อายุแค่แค่
<laughs> You take care you know You take care อยู่ โอเคโอเคสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ป้ายไอคอนสยามนะคะเราต้องขึ้นไปข้างบน ว้าวจ้าง นี่ ว้าวใกล้อาหารด้วย ใกล้ลายอาหารด้วย
เอาทางไหนเอาไปไปพี่อยู่นี่
พี่เน่นั่งใกล้ประตูว้าวนั่งใกล้ลายอาหารด้วยออสเลิศมาก
พี่ไม่เน้นพี่เน้นกิน
อืมถ้าไม่ได้กินเข้าข้างในค่ะเอ๊ะ ว้าว
เอามันน้ำอะไรอ่ะ
ใช่น้ำเปล่าค่ะน้ำน้ำน้ำอัญชันค่ะ น้ำอัญชันอร่อย น้ำอัญชันอร่อยมากว้าว
พัดลุกง่ายเลย
นี่ พี่เน่มาม่าเห็นเฟรนช์ฟราย She like เฟรนช์ฟรายเออ
แย่
Yeah What do you like eat?
เป็นป่า
เฟรนช์ฟราย ว้าวนี่สองพี่น้อง สวยไหมคะ
ไปกลับ
เด้อเดี๋ยวว้าว ไอ้ยาไอ้ยา
ใจใหญ่
ว้าวดูประโสระวังโทรศัพท์ตกนะจ๊ะ
คุม shutdown เด็กน้อยได้ไหม
ระวัง
พี่พัดเรากินเยอะแล้ว
shutdown shutdown
ชัดดาวไม่ได้ค่ะ
shutdown ไม่ได้
ไอคอนสยามนะไปไอคอนสยามวันนี้มาทั้งตระกูลนะคะตระกูลพิราชลำนะคะ มาตระกูลนะคะ
ยกตระกูลมา
ยกตระกูลมา อันนี้ตระกูลไหนเนี่ยอันนี้ตระกูลไหน
อันนี้อันนี้อะไรตระกูลไหน
ตระกูลอะไร
กูแม่บี
ตระกูลไม่มี
ไปเดินไปเดินไปเดินหารายรายอาหารไหม
เออรายอาหาร ว้าว อาหารค่ะนี่ผลไม้นี่ผลไม้ของหวาน
นี่เห็นหมดเยอะ
โอ้ นี่ไงแซลมอน อืมแซลมอน อาหารนะคะ อืม ว้าว ทุกคนดู รอดมาก ซุป มีซุปด้วย ไม่ใช่มิโซะซุป มีไก่ทอด ข้าว ข้าวผัด ไก่ทอด ว้าว ทุกคน อาหารน่ากินมากค่ะ อาหารน่ากินมาก นี่ตระกูลเรา ได้นั่งใกล้รายอาหารเลย ว้าว I like beer.
He is more stupid.
เออ เฮ้ย ยังถ่ายนี่ วิดีโอ
สวยแล้ว
จะเอาไปลง YouTube
สวยแล้วพี่พัด
YouTube
ในวันเวลาราชการ อันนี้นอกเวลาราชการ
ใช่ สวยมาก มันเป็นแสงไฟไง
ดูตรงไหนของหมอ
มืดๆ มันก็จะทำให้เราดูดี เออใช่ไหมลุง พี่เน่คะ พี่เน่คะ นู่นไงเขาเปิดแล้ว
โอเค
เอาไปอาหารเรา อาหารเรา อาหารเรา เป็นยังไงคะ ลูกสาว ไอ้ไอ้อะ
ไอ
อยู่โอเค อะโอเคไหมคะ
ไป
ว้าว
ไปนอกบุญ
นอกก่อนนอกก่อนมาไม่ได้ อุตส่าห์อยากมา
ผู้ชายอยากมาแบบ
เออ อาหารบนโต๊ะ
เรียกว่าไม่มีกำหนดการอะไม่มีนัดไม่มีอะไร
นี่ ตังลอดสะพานพระปกเกล้านะคะ อืม เออ เออ
It's breed.
อืม ว้าว สะพานพระปกเกล้าค่ะ
Beware your head. Beware your head.
อืม ว้าวกล้องค่ะ โอ้ โอ้ ไม่ถึงไม่ถึงน้ำลด น้ำลดถ้าน้ำไม่ลดต้องก้มนะ
การสั่งเครื่องดื่มเพิ่มไหมครับ
เอาน้ำไหมเอาไหม
มีไวน์นะครับ
You want wine?
ก็มีนะครับ
You want wine?
ไวน์ขาว
No.
เป็นคนสบายเหรอ
กินไวน์ไหม
มีไวน์นะครับเอาไหม
จ่ายเพิ่มนะ เอาบอกกินกับสร้างแล้วแต่
ตากินไหม
ตาไม่กิน ว้าว ว้าว นี่เราข้ามมาแล้ว ว้าว ว้าวนู่นสะพานทางข้างหลังปะโถสวยปะโถ ว้าวสะพานหลังปะโถสวยมากแน่ๆจัง ว้าว ยอดพิมาน นะจ๊ะนั่งกินอาหาร ว้าว ส้มตำ ส้มตำ in Thailand อืม
น้ำมีน้ำมี
น้ำมันอืม so good, so good. You eat right and chicken.
ไปดิครับ
โอเคป้าโถเอาไว้ไหม
มีใครกินไหม
นู่นไงลุงจะกิน
สอง สองใบ
ได้ครับ
เออ โอเค
เดินยังไม่กินตักอาหารไม่เสร็จ
เริ่มซาแล้วไปตักเลย
อันนี้เริ่มน้อยแล้ว
อืม
กันไม่กินหรอก
ไวน์แดงอ่ะ taste หน่อย
ไวน์
เอา taste สิคะ taste
แค่ไว
วางครับวาง
ให้พัดเข้าวังดิ
ในวังนะคะพื้นหลังเป็นวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บให้เดี๋ยวเขาเก็บ
ได้ครับผมวันเลยครับได้ไหมครับ
นายกระป๋อก็ถ่ายรูป โอเคไหมสวยไหม สวยไหม โอเค
ไม่
ถ่ายกับลุงลุงเราต้องอ่ะป้าถือ
อันหนึ่งสองสาม
เอ๊
เป็นหนึ่งสองสามเอาเราถ่ายสามคนพี่น้องเข้าไปให้พี่เขาถ่ายให้ มีเปิดไฟแฟลชให้ด้วย
เอ๊
ฉากสวยข้างหลังอ่ะ ฉากสวยมากเลย
แสงมาไม่ผ่าน
โอเค มากทุกคนสวยมาก สวยมากนะคะป้าโสสวยไหมคะสะพานสวยวินบอโอ้ยคนวินเรือไหม
ทักทายเจมานั่ง ทักทาย
อ้าวโห
กดให้หน่อย
สะพานสวยมาก
เนี่ยเนี่ยไงกดให้หน่อย
โอ้อะไรเนี่ย อ่าถ่ายให้ป้าออสอ่ะมา one two สวย one two สวยมากออสสวย one one two ว้าวสะพานสวยมากสะพานสวยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนร้อยท่าเปลี่ยนสวยสะพานสวยสะพานสะพานนะไม่ใช่คน ไม่ต้องยืนมุมนี้วิถึงจะได้เห็นยอดสะพานอ่ะ one two
ตั้งตั้งตั้ง
โอ้ oh sorry มามา one two อ่า one two สวยมากเจสวยที่สุดในโลกแล้ว
สวยอยู่คนเดียว
อ่าสวยอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ อาหารก็คนเริ่มซาซาแล้วก็มาคีบเองได้นะคะ เราจะลอดสะพานไหมหรือเราจะโค้ง
โค้งโค้งโค้ง
โค้งสะพานเหรอคะพี่เน่ค่ะเราโค้งสะพานเหรอลูก ไอ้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  เออเออ อืม
ตอนนี้เรือกำลัง ปัดโค้งตีกลับ
ถ่ายกับพี่บลีเหรอ
กำลังสวยเลยจ้า
สวยมากเห็นสะพานด้วย พี่บลีถ่ายกับพี่ข้าวฟ่างใช่ไหมลูก
สองนิ้วสองนิ้ว
ว้าวสวยมากโอเค
เขาเขามองกล้องด้วยมองกล้อง
ฟางมองกล้องด้วยโอ้เรือกำลังตีโค้งนะเรือกำลังตีโค้งลูก ว้าวพี่เน่ค่ะ เรือกำลังตีโค้งลูก อุ้ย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 เป็นอะไรสะพานสวยมากนะทุกคนดู สะพานสวยมากดูปะโสโอ้ปะโสปะโสสวย สะพานก็สวยว้าว ว้าว นี่คนกำลังถ่ายสะพาน ว้าว มาแล้ว ป้าลูกไปเร็ว อืมป้ามันจัง ตั้งอยู่ไหน อืม โอเค ขอบคุณค่ะอืมพี่ลำสวย พี่ลำสวย ใช่ไหมเราเห็นพี่ข้างล่างใช่ไหม
Special occasion on board.
อืม
Those are celebrating.
อ๋อ happy birthday นะจ๊ะ อ่ะเต้นแล้วลูก โอ้ ว้าว เอาเต้น อ่ะอ่ะเอออ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ใส่ตูดใส่ปะโสโอ้โหโอ้โหใส่ตูดใส่ปะโสเออ เออ เออ ทำไมเหรอคะทำไม เออ เออ นะคะ สวยมากเดี๋ยวเราจะผ่านวัดอรุณนะจ๊ะทุกคนวัดอรุณนี่นะคะวัดอรุณสวยมากตอนกลางคืนใช่ไหมพี่เน่
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมคะบอกสิ
ขออะไรหรอก
มันเป็นยังไง
ขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกัน
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงลูก
ขออะไรหรอก
เจ็บท้อง
สวยไหม
อ้วกเหรอ
นี่ลูกค้าถ่ายรูป
ทำไมปวดท้อง
ใช่ไหม
ทำไม
ได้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 
เนี่ยวัด
สวยไหมวัดอรุณ
รู้สึกยังไงเวียนหัวเหรอ เมารถหรือเปล่าเมาเรือหรือเปล่านี่วัดอรุณสวยมากวัดอรุณสวยมากเมาเรือเมาเรือ นั่งลงไหม นั่งลงไหม เจ็บไหม เจ็บท้องอืดแน่เลย ผ่านไอคอนสยามก่อนนะคะ เราผ่านไอคอนสยามกันก่อนเนี่ยเรานั่งกินข้าวกัน เฮ้ยเทียนนี่มีเทียนไม่มี ไอคอนสยามนะคะ ว้าว อ้าวไอคอนสยามนะทุกคนผ่านแล้ว ว้าว สวยมาก เรือ ลำใหญ่มาก ลำละ ลำเราก็ใหญ่นะโอ้โหสองชั้นสามชั้น
เยอะเออคนเยอะมากเลยอ่ะใหญ่มากยาวกว่ามันยาวกว่ายาว
โอ้ ยังไงคะสองพ่อลูก เออ ลูกสาว สวยมาก เออ ว้าว สวยมาก นี่ ฝากกันยกกล้องถ่ายเลยไอคอนสยามสวยมาก สวยจริงๆทุกคน ว้าว เอเชียทีคนะคะตอนนี้เราผ่านเอเชียทีคอยู่ เดี๋ยวจะวนกลับไป ว้าว สวยมากเอเชียทีคนะจ๊ะทุกคนดูสวยมาก กำลังเรือกำลังกลับลำไปแล้ว ว้าว สวยมากนะคะเอเชียทีค บรรยากาศสวยมากสวยถ่ายเอเชียทีคสวยมาก บรรยากาศ คนเต้นเยอะมากทิ้งตัว มีเด็กทิ้งตัวใส่ป๊าป๊าไปแล้ว โอ้ยเขาก็สนุกกันอยู่ข้างหน้าป๊าอุ้มลูกสาว พื้นหลังเป็นเอเชียทีคสวยมาก บรรยากาศบนเรือ บรรยากาศบนเรือดีมาก นี่ บรรยากาศบนเรือ บรรยากาศป้าโสคนสวยใส่ชุดสีแดงมาเลย นี่หลานเขาฟาง สวยมากเลยมุมเนี้ย เป็นยังไงคะเนเน่ ว้าว เป็นยังไงคะลูก โอ้ลูกสาว สวยมากเลยนะเรือ เรือสวยมากทุกคน ว้าว นี่นะคะ ว้าว มีเด็กนอนหลับด้วย
วันนี้เป็นไร
มีเด็กนอนหลับด้วย ถึงไอคอนแล้วนะคะ นี่เรากลับมาถึงไอคอนแล้ว
หายป่วยก่อนนะพามา
เรากลับมาถึงไอคอนสยามแล้ว ตัวเล็กหลับแล้ว
หายป่วยแล้วนะมาอีกรอบนึง
เออ ให้มันหายก่อนเถอะ สัญญาแล้วนะ เอ็งเลี้ยงนะบอกก่อนรอบเนี้ย ไม่มีตังค์จ่ายแล้วนะ อัดไว้แล้ว อัดไว้แล้ว ถ้าป้าออสหายป้าออสจะเลี้ยง เรามีหน้าที่มา เออ ผสมมาตรวจป้าออสบอกว่า ถ้าหายป้าออสจะมาอีกรอบเลี้ยงนะรอบนี้เราจะไม่จ่ายแล้ว ป้าออสจะพามาอีกรอบ รอเขาหายก่อน ปลายปีปลายปี ออสหาเดี๋ยวเลี้ยงเองทีนี้รอบนี้หลานเลี้ยงนะ ปลายปีปลายปี มารีเลี้ยง เออไม่รู้กูมาฟรี กูไม่จ่ายแล้ว เออ
หายฟรีก่อนนะฟื้นตัวก่อน
เออ
ไม่รู้ยี่ห้อเรือ
ผสมมันมาก สยามนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันแล้วนะทุกคน มาถึงไอคอนแล้ว เอสองพี่น้อง โอเค เอาถอย เอาถอยมาเลยพี่ ถอยมาเลย นี่สองสาวเขาถ่าย สวยมาก สวยมาก นี่ ว้าว สวยมาก สวยมาก โอเค ตัวเล็กอ้าปากหวอเลย ไปดิ เข้าไปดิบรีเข้าไปดิ เข้าไปเลย บรีเข้าไปเลย
อ่ะชักโมชักโม
ชาโม โอเค
ครับมาหนึ่งสอง
อืมนี่เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ อ่ะพี่เน่ฝากคลิปให้หน่อยได้ไหมคะพี่เน่ค่ะ ฝากคลิปให้หน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเน่ๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ให้เนเน่ด้วยนะคะ